ผมก็วันนี้ก็จะมาแบบดู เฮ้ย
เพราะว่ามันเป็นครอบครัวเองมันก็ต้องซวยทั้งครอบครัวเองก็เป็นรวมกันมา
รู้ตึงกันนี่หว่า
เออว่ะรู้เลยอันนี้หลอกสุดเลย
ไม่มีตังค์ ไม่มีตังค์
ตายสอง
ให้คนในครอบครัวเองอะ ฟาร์มแร่ให้พี่
เฮ้ยฟาร์มแร่
ว่าเลยเหรอ
อุ้ยโดนไอ้เหี้ย
เอาไงแต่ว่าจะเอา300เดี๋ยวเอา300ก็ได้อะ300
200หรือ300
300
เอา300
โอเคครับ
เอาส่งภายในสัก3 วัน
โอเคครับโอเค
ไม่เกินวันที่5
ไม่เกิน3 วัน ไม่เกินวันที่5ดีกว่าไม่เกินวันที่5โอเค300 300
ได้ครับ
ไม่เกินวันที่5
ได้ครับ
เข้าใจจบก็ได้ครับพี่เท่าไหร่ครับ
300,000
ไอดีแล้วครับ
ที่5
เล็กเนาะ
เฮ้ยเรืออะไรวะ
เมื่อกี้เพื่อนใส่ไหมครับ
ไปไหนแล้วไปไหนเพื่อนผม
คาเมลแล้วนั่น
ใช่เพื่อนผม
ไม่ใส่หูสีดำมันเพิ่งจบกันไปมันเพิ่งจบกันไป
เลขอะไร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 
ไปหาตีนมันดิไปร้านเสื้อผ้าก่อนไปร้านเสื้อผ้าก่อนแต่ว่าฮูนมันเจอแล้ว
ยังไงเจอละไอ้จ้วง100 109เฮ้ย1,900 1,900
พี่ใส่เสื้อแก๊งเลยเราไปแบบกอบกู้ให้มันเว้ยมันโดนไถเงิน
ไหนเงินหนอ
ใช่หรอมันโดนถ่ายเงินต่อหน้ามึงเลยเหรอ
นั่งฟังอยู่เมื่อกี้มันให้ฟาร์มเว้ยมันให้ฟาร์มเบื่อรอบแล้ว
1,900 1,942 1,904เฮ้ยรับอุ้มกูดิเอา
ไปปล่อยมันไหมเนี่ย
พ่อมึงอ่ะได้ วรถนี่ไปเรือเลยแหละ
แล้วกอบกู้ให้มันดอกเฮ้ยชนอะไรอ่ะเฮ้ยชนอะไรอ่ะเฮ้ยกล่องซ่อมดิ สัตว์กล่องซ่อมมาดิ
กลี่ ลงมาลงมาลงมา
ลงมาลงมากล่องซ่อมมาดิครับ
กล่องซ่อมมาดิเฮ้ยมึงกล่อง
ซ่อมมา
ขอโทษอย่างเดียวมัน ไม่มีที่อะไรไอ้สัตว์เอาชีวิตมึงได้ปะ
เอาชีวิตได้ป่ะเฮ้ย
เอามา2,000 2,000
2,000เรื่องจบเว้ย
2,000 บาทเดี๋ยว
ไม่งั้นถึงเรื่องถึงตำรวจถึงสภา
พี่ซีลงรถดิมุมมองกูมันไม่เห็นเว้ย
หนูมีกล่องซ่อมพอดีเดี๋ยวหนูเอาให้ก็ได้
ขึ้นรถมาดิขึ้นรถมาดิพี่ซีขึ้นรถมาได้ปะ
นี่ครับดีครับ
ลองกดขึ้นรถมาดิเฮ้ยไอ้โจ้ไปเอาขึ้นรถเราดิโจ้
รถหนูมา
ขอยืมรถแป๊บเดียวได้ไหมเอาจะล็อกทำไม
ปล่อยกูปล่อยกูปล่อยกู
โอ้ย
เอาประชาชน
เอาตายนะผม เอาอยากมีตอรี่เหรอคุณอยู่ประเทศนี้ไม่ได้ครับคุณอยู่เซิร์ฟนี้ไม่ได้นะคุณอยู่กับผมนะ
เอามาคืนเอามาคืนแล้ว
ขอมาคืนแล้วเนี่ยครับขอมาคืนแล้วเนี่ยครับตอนเรามาปลดล็อกรถแล้วมึงก็
ให้เอาเพื่อนลงมา
ไหนนะครับเปิดได้ไหม
เอาไปจะขโมยรถใครอ่ะเอาผมวิ่งเข้าร้านค้าไปที่ร้านเสื้อผ้าเมื่อกี้ไปพี่ซีไปรับอยู่ มาเปลี่ยนชุดไว้มันเนียนเปลี่ยนชุดไว้หรอครับคุณน้องครับน้องครับหรอครับอยู่ป่ะผู้หญิงอะครับ
มีอะไรหรือเปล่าคะ
เมื่อกี้นั่งเบาะรถผมครับผมขอค่าเช็ดเบาะ 5,000 ได้ป่ะคือว่าคุณขี้ไม่ล้างก้นนะครับขี้ติดรถผมอะ
อ๋อเหรอคะหนูเพิ่งรู้นะเนี่ย
เดี๋ยวขอ 5,000
ตัวคุณมันสกปรกอะครับผมเอาตังค์มาเลยครับ
มันทำให้รถผมสกปรกครับค่าน้ำหอมฉีดรถอะไร
ค่าแบบผมไปเข้า car care มาด้วยครับ
ใช่ครับ5,000ครับ
หนูว่าปากพวกพี่ก็สกปรกเหมือนกันนะ
อ้าวพูดอย่างนี้เหรอครับ
อ้าว
อ้าวพูดงี้จบไม่สวยหลายคนแล้วนะครับผมจบไม่สวยหลายรายแล้วนะ
พูดไม่สวยแล้วคำพูดคำจาคุณไม่สวยนะ
หนูก็รู้ค่ะว่าหนูไม่ค่อยสวย
ก็รู้ตัวเนี่ยครับ
คุณก็รู้ตัวดีแล้ว
ใช่นะคะ
ผมจะเอา5,000นะครับค่าเช็ดขี้ที่มันเลอะเบาะผมครับ
ค่าเช็ดขี้ที่ไม่แบบขี้ไม่ล้างครับผม
ใช่ครับงั้นคุณขึ้นไปเช็ดให้ผมได้ปะล่ะ
ไม่เอาดีกว่าค่ะ
งั้นก็5,000ครับงั้นก็5,000
5,000
ล้างเองครับ
ไม่งั้นคุณแบบยาวๆกับผมครับพวกผมอะ
มันก็ยาวๆครับหรอครับอันนี้มาด้วยกันเหรอครับ
อันนี้มาด้วยกันใช่ไหมครับผม
อันนี้มาด้วยกันเหรอครับ
ผมขอเอาเลยนะถ้าคุณมาด้วยกันอะ
มาด้วยกันใช่ปะครับ
พี่เห็นหนูมาด้วยกันปะล่ะคะตอนขับรถน่ะหรือพี่เห็นหนูพกใครมาด้วยหรือเปล่า
ผมข้าวหลามมาเปล่าครับ
อันนี้น่าจะพกข้าวหลามมาเปล่าเนี่ย
ใช่ค่ะทำไมคะ
ไม่แต่คุณจะจ่ายเปล่า3,000อ่ะ
หนูขอแต่งตัวกันได้ไหมคะ
ค่าคุณมาขึ้นรถผมครับ
มีปัญญาจ่ายเว้ยมีความรับผิดชอบหน่อยดีเฮ้ย
ก็หนูขอแต่ง
คือผมไปล้างรถมาแล้วคุณมาขึ้นรถพวกผมอะครับ
คุณมาขึ้นรถพวกผมทำไมอ่ะเมื่อกี้
ก็คุณขึ้นรถหนูกันไม่ใช่หรอ
อะไรครับใครขึ้นครับคนไหนขึ้นครับชี้ดิครับ
ชี้ดิครับ
มันเกี่ยวอะไรกับพวกผมครับชี้ดิครับว่าคนไหนขึ้นครับชี้ดิครับ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวหนูให้ก็ได้
ผมไม่อยากเก่งกับผู้ชายเดียวกันนะครับ
ไม่อยากเก่งกับเพศเดียวกันครับผม
ใช่ครับอุ้ยขอบคุณครับให้มันจบแบบนี้เลยเว้ยขอบคุณครับ
แค่นี้ก็จบแล้วผม
อันนี้เสร็จ
มันไม่มีอะไรพอ
อะไรนะอะไรนะ
เสร็จตังพ่อ
แล้วมึงมีเศษตังอีกสักหมื่นป่ะไม่อยาก
มีอีกสักหมื่นป่ะ
สักหมื่นป่ะ
มีอีกป่ะ
สักหมื่นป่ะมีสักหมื่นป่ะมาเลย
มา
อีกสักหมื่นมีป่ะเศษตังค์ไม่ใช่หรอเศษตังค์
เศษตังค์ไม่ใช่หรอรวยไหมนะรวยป่ะ
เลขกระเป๋า1101ครับ
มาโอนมาโอนมา
ไหนครับ11,000
ไหนเสร็จเงินครับ
10101ไงครับไหนล่ะเศษเงินคุณอ่ะ
เสร็จเงินจริงเปล่า
เฮ้ย50,000โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับโอ้ยไอ้เหี้ยแค่นี้มันก็คุยกันได้มันไม่มีอะไรหรอกเว้ยคุยแค่นี้โอ้แม่ง
ใจดี
โอ้แต่งตัวสวยดีนะผมเนี่ยแม่งหน้าตาก็แบบแม่งเอ้ยพูดเล่นไปงั้นเลยครับผมตอนแรกอะ
ไม่งั้นแหละไม่งั้นแหละ
หน้าตาดีไม่พอจิตใจก็ดีเว้ย
โอ้โห
แม่ คนบ้านเดียวกันเนาะ
หน้าก็สวยจิตใจก็สวย
โอ้โหคนจิตใจดีเว้ยเจอคนจิตใจดีเว้ยขอให้มีโชคมีลาภเว้ยต้อนรับปีใหม่หน่อยเว้ยไปเว้ยไปเว้ยไอ้โจ้ได้50,000เฉยเลย
เป็นแอดมินเมื่อวานมันเพิ่งมาใหม่นะเว้ยรถไม่ก็รถใหม่ไม่ใช่มันแบนเรานะไอ้สัตว์
เสียตังค์มันนะป่ะ
เศษถ่ายสัตว์ไม่ใช่เศษตังค์อุ้ยมีคนอยู่มีคนอยู่ มึงมอไซค์มันล็อกป้าขับเข้าไปได้ปะ
ปลดล็อกปลดล็อก
มันมาแล้วมันมาแล้ว
โจรกรรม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 ไปโจรกรรมโจรกรรม
เตะเตะ
มึงทำเพื่อนกูเหรอมึงทำหัวถีบทำไมอ่ะ
ถีบทำไมเฮ้ยเร็วรีบขึ้นไปรีบขึ้นไปโจรกรรมเฮ้ยมันจะไปแล้ว
อย่าให้มันไปอย่าให้มันไป
ไปไหน
อะไรครับขอค่าเสียหายครับขอค่าเสียหาย
เฮ้ยต่อยทำร้ายร่างกายทำร้ายร่างกายทำร้ายร่างกายเหรอแก๊งเตอร์จัดดิแก๊งเตอร์จัด
ไอ้เหี้ยคนแก๊งอ่ะแก๊งจัดเลยเว้ย
โจรกรรมเลย
เหี้ยไปร้านตัดผมนี่มึงไปร้านตัดไปร้านเขียวเว้ยไปถ่ายตาม
แม่งโจรกรรมจัดเลยแก๊งไงเฮียเฮ้ยมีรถขับผ่านตรงนี้
อย่าขโมยอ่ะ
มีรถขับผ่านไปขึ้นสะพานไปแล้วมานั่งสามคนมานั่งสามคนมานั่งสามคน
เฮ้ยมึงขึ้นไปไหนเนี่ยมึงไปไหนนี่
เฮ้ยกูขับตามไอ้นี่อยู่มันเหินมันเหิน เฮ้ยแก๊งสีน้ำเงินแก๊งสีน้ำเงิน
อยู่ไหนอยู่แถวไหนอยู่แถวไหน
ลาดกลางเอ้ยสี่แยกสี่แยก
เฮ้ยไอ้นี่ป้าที่มันถ่ายตังเรา
แก๊งน้ำเงินแก๊งน้ำเงินแก๊งน้ำเงินเนี่ย
มันถ่ายตังเราอ่ะ
เออที่มันถ่ายตังเรา
ขอตังค์คืนได้ป่ะน้อง
เฮ้ยขอตังค์คืนได้ปะถ่ายตังค์แก๊งพวกผมเหรอ
ที่มันถ่ายตังค์แก๊งพี่อ่ะขอตังค์คืนได้ป่ะน้อง
ขอตังค์คืนได้ปะน้อง พี่ขอดีนะพี่ขอดีนะขอตังค์คืนนะปะ
ขอตังค์คืนดีๆได้ป่ะน้องชาย
น้องเฮ้ย
น้องชายไม่บัฟ
น้องมีปากไหมเนี่ยน้องน้องมีปากเปล่า
พี่ขอตังค์คืนได้ป่ะน้องพี่
ขอตังค์คืนได้ปะพี่ขอตังค์คืนได้ปะน้องน้องพี่ขอตังค์คืนได้เปล่าเฮ้ยพี่ขอตังค์คืนได้ปะพอดีพี่ต้องใช้อ่ะขอได้ปะขอได้ปะขอตังค์คืนได้ปะรถมันจะพังรถมันจะพังพี่ขอตังค์คืนได้ปะหรือว่าเองเอาชีวิตเองมาแลกได้นะโอ้น้องพี่ขอตังค์คืนได้ปะเนี่ย
เลขอะไร
เองมาถ่ายตังค์พี่เหรอน้องเฮ้ยพี่ขอตังค์คืนดีๆนะเนี่ยเอามาดิเฮ้ย300,000อ่ะพี่ขอได้เปล่าขอคืนได้เปล่า300,000อ่ะโหลพี่ขอตังค์คืนได้ป่ะน้องพี่ไม่อยากมีเรื่องว่ะ
กูอยู่สอนอเนี่ย
ได้เดี๋ยวรอเพื่อนพี่แป๊บได้ปะพอดีพี่เรียกหัวมาดิพี่ไม่ใช่หัวรอแป๊บรอแป๊บน้องรอแป๊บน้องอย่ารีบอย่ารีบโอ้หรือเงินสดก็ได้นะพี่ขอคืนได้ปะขอดีเลย
ดีอะไรดีอะไรดีอะไร
มาเงินสดได้ปะเงินสดได้ปะ
ไอดีอะไร
เงินสดมาดิเงินสดเงินสดเงินสดได้ปะน้องพอดีพี่พกเงินสดดิไม่พกธนาคารนะหรือว่าเอาเลือดเองมาแลกก็ได้นะ
ก็ลงมา
ก็ลงมาดิ
โอ้ยมึงใหญ่เนาะ
สวยไม่กล้า
ใหญ่จัดเลย
ไม่ใหญ่อะมึงไม่กล้า
ใหญ่จัดเลยอะ
นี่น้องอยู่นี่น้อง
กลัวมากดขี่แก๊งพวกกูเว้ยแค่พวกกูไม่อยู่มึงกดขี่เลยเหรอฮะ
มึงผูกคอตายดิ
กูคอตายเลยมึงไอ้สัตว์
คือขายาแล้วตรงมาทางด้านซ้าย
มึงเอากูวะเอาปะ
ก็ลงมาดิ
มึงชนกูเลยปะ
ไม่รู้ว่าทิศไหน
มึงไปสภาเลยเปล่าเอาปะเอาเปล่า
มึงไปหา
ไอ้สัตว์ต่อเลยเปล่าตอรี่เลยเปล่า
มึงมาเดี๋ยวมึงมาเดี๋ยวมึงมาเดี๋ยว
มาแก๊งกูมาแล้วไอ้สัตว์
มึงก็ลง
พระเอกมาจนได้
จอดกูเข้าแล้วกูเข้าแล้ว
แล้วไหนวะ
ไอ้สัตว์กูขอเงินคืนได้ป่ะ300,000ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
เหี้ยไอ้สัตว์ครับเหี้ยเหี้ยมึงกับเหี้ย
ทำเหี้ยอะไรไอ้สัตว์ขยะ
ไอ้สัตว์ครับเหี้ยไอ้สัตว์เหี้ยไอ้สัตว์ครับ
มึงอะไรร้อนอะไรเหรอเว้ย
ไหนวะ
ใช้โปรปะเนี่ยใช้โปรปะเนี่ย
โหลตัวอ้วนเข้าไปเนี่ย
ไปดิอะไรอ่ะ
กูขอเมียมึงละกันไอ้สัตว์ กูขอเมียมึงแล้วด้วยไอ้สัตว์ กูได้เมียมันมาด้วย เมียมันนั่งอยู่บนรถกูได้เมียมันมา
ไอ้เหี้ย726พ่อมึงอะ
ฮัลโหลไอ้สัตว์มึงนอกใจผัวมึงได้ป่ะมาอยู่กับกูอ่ะ
ไอ้นี่ก่อนนี่ก่อนย้อนโดนแบนนี่ก่อนย้อนโดนแบน
เฮ้ยมึงนอกใจผัวป่ะดิฮัลโหลอะไรนะอีอ้วนอีอ้วนพูดอะไรนะนอกใจผัวมึงไปเอากับกูก็ได้นะเว้ยผัวมึงน่าจะแบบจนๆไอ้เหี้ยไม่มีตังค์อ่ะกูประกอบกูก็ได้นะเว้ยเอาเฮ้ยไอ้สัตว์มึงคิดสั้นหรอมึงคิดสั้นหรอมึงมากับกูแล้วมึงคิดสั้นใช่เปล่ามึงเห็นกูแบบสกปรกจัดเลยหรอโหลไอ้ขยะนอนเหี้ยแล้ววะโหลไอ้สัตว์อีอ้วนตอบกูดิอีอ้วนอ้วนขาเบียดเหรอน้องอ้วนขาเบียดเปล่าเฮ้ยมันเล่นกันอยู่เนี่ยนัวจัดเลย
มันเป่าอ่ะ
อุ้ยเราก่อน
เอดีอาร์เมียต่อเลย เอาเฮ้ยสัตว์มึงเงียบทำไมฮะมึงรักผัวมึงไม่ใช่หรอฮัลโหลน้อง
ถ่ายดิแอบถ่ายมาอะ
ขึ้นมาขึ้นมาขับมาแล้วขับมาแล้ว
ไปกันลงไป
ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมา
โดนอะไร
โง่ไอ้ควาย
เฮ้ยกู
ไอ้ยอนวิ่งกลับก่อนดิยอน ไปอุ้มไปอุ้มไปอุ้มไปย้อนไปอุ้มไปย้อนไปอุ้มไปย้อน โหลตามไม่อ่ะเฮ้ยโรคจิตป้าโรคจิตป้าตามไม่เนี่ย กูขอเมียมึงนะเข้าใจปะเมียมึงของฟรีว่ะไอ้มึงอุ้มกันดิมึงวิ่งอะไรกันเนี่ยมึงไม่อุ้มกันหรอ
ไอ้นี่อยู่ข้างล่างไอ้นี่อยู่ข้างล่างหนีก่อนต้องให้มันก่อน
มึงมาดิกูอุ้มมึงมึงอยู่นี่ก่อน
อุ้มอุ้มอุ้ม วิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามามึงอุ้มมึงรีบอุ้มแล้วกูจะไปรับเร็ว
ไปตะวันไปก่อน
ๆเอาแบนกูแล้วมันแบนกูแล้ว